สวัสดีค่ะพบกับพลอยอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะพลอยก็จะมารีวิวสไลม์ที่ขายกันนะคะก็ช่วงนี้อาจจะรีวิวของที่ขายบ่อยนะคะเพราะว่าพอจะให้มันหมดหมดไปเลยนะ ก็ที่เห็นกล่องเพราะว่า ใส่กล่องพัสดุเพราะว่าไม่มีกล่องใส่ค่ะ เข้าใจตรงกันนะคะว่าไม่มีกล่องใส่ค่ะเอาเลื่อนเลื่อนกล่องอ้า โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกล่องนี้กันก่อนเพราะจะมีสองกล่องพัสดุนะคะ กล่องนี้นะคะก็ ของมักจะมีสไลม์ที่ขายสี่สิบถึงห้าสิบบาทนะคะ อันนี้รีวิวสไลม์ทั้งหมดเลยนะ ก็จะมีค่ะสีแรกเป็นสีกาแล็กซี่อย่างนี้นะคะ เนื้อยังดีอยู่นะ ที่ นี่เพราะว่าเนี่ยค่ะเนื้อยังดีอยู่ สี่สิบบาทเท่านั้นนะคะไม่รวมส่งนะถ้าส่งรทบจะเป็นสี่สิบส่ง อี เอ็ม เอส หกสิบนะคะเพราะว่าสลามมาหนักนะคะแล้วก็พาก็จะแพ็คให้ดีๆด้วยนะคะก็ต้องเพิ่มราคานิดนึงนะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นสีชมพูนูดนะคะสีจริงเข้มกว่านะคะนิดนึง ทักไลน์มาดูกันได้นะคะ ขอไม่จิ้มแล้วกันนะคะ สีต่อมาค่ะสีม่วงพาสเทลค่ะจะถ่ายออกมาจะออกดู ฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะคะ ดูสีจริงกันได้นะ และสีสุดท้ายนะคะเป็นสีชาเขียวค่ะ สีจะเข้มกว่านิดนึงมันจะเป็นชาเขียวกาแฟกาแฟหน่อย ก็หมดแล้วนะคะ ราคาสี่สิบบาทของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกล่องต่อมานะคะโอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวรอกล่องต่อมานะคะ กล่องต่อมานะคะ ก็จะมีราคา สี่สิบห้าบาทกับห้าสิบบาทนะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็นราคาสี่สิบห้าบาทนะคะเป็นสีฟ้าใสค่ะใสมากใสกิ๊กเลย สีฟ้านะคะฟ้าใสนะ ราคาสี่สิบห้าบาทนะคะ สีต่อมานะคะ อุ้ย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 ทำไมกล้องฉันร่วงบ่อยจุงเบย โอเคสีต่อมานะคะเป็นสีกาแล็กซี่เหมือนกัน เผื่อใครอยากได้สองสีแต่ว่า จะให้ดูความแตกต่างนะคะว่ามันจะ อันนี้จะออกเป็นสีน้ำเงินกาแล็กซี่ส่วนนี้จะออกเป็นสีม่วงม่วงกาแล็กซี่นะคะ ก็จะแตกต่างกันนะคะ อันนี้ราคาสี่สิบห้าบาทนะคะ สีต่อมาค่ะเป็น อันละห้าสิบบาทนะคะ จะเป็นสีน้ำเงินใสอย่างนี้ค่ะ น้ำเงินใสนะ เมื่อกี้ฟ้าใส ก็ราคาห้าสิบบาทค่ะ จะเป็นกระปุกอย่างดีนะคะ โอ้ยโอ้ย จะบ้าตาย ดิฉันจะบ้าตายค่ะ สีต่อมาเป็นสี อ่า เขียวพาสเทลนะคะ เขียวพาสเทลนะ สีต่อมาเป็นสีชมพู พาสเทลน่าจะเพราะว่าสีมันจะเข้มกว่าชมพูนูดนะคะ สีมันจะเข้มกว่าชมพูนูดนะ เดี๋ยวเทียบชมพูนูดให้ดูนะคะ แต่มันมองไม่ค่อยเห็นหรอก เนี่ยมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะ ดูสีจริงที่รูปแล้วกันนะคะ ขอทักไลน์มาดูรูปก็ได้หรือไม่ก็ ดูใน ไอ จี พาวนะคะ และสีสุดท้ายค่ะ ม่วงพาสเทลค่ะ อันนี้เนื้อแบบเป็นเยลลี่เยลลี่มากเลยค่ะ แต่ถ่ายมาเป็นสีน้ำเงินเฉย เป็นม่วงพาสเทลนะคะ เนื้อจะเป็นเยลลี่เยลลี่มากเลยนะ ก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักไลน์มาเลยนะคะ ก็ จะแพ็คให้อย่างดีเลยค่ะ แล้วก็จะส่งอะไรยังไงก็เม้นบอกด้วยนะ เอ้ย ทักไลน์บอกกันด้วยนะคะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ